ขอบคุณครับท่านขอบคุณครับท่านประธาน เรียนท่านประธานสภาที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายวีระ ธีรภัทรานนท์ในฐานะกรรมาธิการ ขอแสดงความเห็นในหลักการและเหตุผลที่ผมเสนอ ให้ตัดลด งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 เหลือเพียง 50,000 ล้านบาท จากวงเงินที่รัฐบาลเสนอมาจำนวนทั้งสิ้น 122,000 ล้านบาท ตามที่ผมได้ขอสงวนความเห็นเอาไว้ในการประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อมาชี้แจงให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิก ได้ร่วมกันพิจารณาก่อนที่จะให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินี้ในลำดับต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะใช้เวลาที่มีค่า ของที่ประชุมแห่งนี้ไม่มาก เพื่อแสดงเหตุผลถึงความจำเป็นต้องปรับลด วงเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้ครับ แต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลในการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ว่าเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ที่อยู่ในงบประมาณเพิ่มเติมผมมีข้อสังเกตเบื้องต้นเป็นประเด็นสำคัญว่า แท้ที่จริงแล้ว เราต้องมองภาพรวมของโครงการดิจิทัล ทั้งหมดซึ่งใช้เงินรวมกัน 450,000 ล้านบาท แม้จะมีการลดวงเงินจากเดิม 500,000 ล้าน ว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการนี้ นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากัน ในวาระที่2และวาระที่3จะเรียกว่าเป็นการจัดทำ งบประมาณ แบบรวมห่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจ ซึ่งเป็นการใช้เทคนิค ในการจัดทำรัฐงบประมาณที่ไม่ตรงไปตรงมา เรื่องนี้ความเหมาะควรผมจะไม่อภิปราย แต่อยากตั้งเป็นข้อสังเกต ให้เห็นถึงความผิดปกติ ในการจัดทำงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการนี้เอาไว้ สำหรับที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาจาก3แหล่ง แหล่งแรกเป็นงบประมาณรายจ่ายปี 67 เป็นงบปกติ บวกกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในขณะนี้ วงเงินรวมกัน 165,000 ล้านบาท 2 มาจากงบประมาณปกติปี 2568 152,700 ล้านบาท 3. จากงบประมาณปกติปี 68 โดยไม่บอกที่มา อย่างชัดเจนเป็นวงเงิน 132,000 ล้านบาท ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะใช้วิธีให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทดลองจ่ายไปก่อนตามมาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ หรืออาจจะออกเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี 2568 หรืออาจจะจัดสรรวงเงินงบประมาณปี 6 ปกติในปี 2568 ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ประเด็นก็คือว่า งบประมาณปี 68 ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ 152,700 ล้านบาท จนถึงขณะนี้ทางกระทรวงการคลัง ก็ยังไม่ส่ง รายละเอียดเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการ ของงบประมาณรายจ่ายปี 68 ทั้งที่รับปากว่าจะจัดส่งมาให้ภายใน2 สัปดาห์ แต่นี้ก็ล่วงเวลามาเป็นเวลา5 สัปดาห์แล้ว ผมเข้าใจว่าคงมีปัญหาแต่ผมจะยังไม่พูดตรงนั้น แต่ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่า ค่อนข้างจะฉุกละหุก ชุลมุนชุลเก สมกับที่รัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน ท่านประธานครับ เงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมดมียอดรวมกัน 450,000 ล้าน เทียบแล้วเท่ากับร้อยละ 2.5 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ที่ตกประมาณ 18 ล้านล้านบาท ในแง่จำนวนต้องถือว่าไม่มาก เพียงแต่ว่า มาดำเนินการ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ ใช้เงินในการประคับประคองเศรษฐกิจ ไปถึงร้อยละ 10 ของ GDP ในการต่อสู้ในช่วงวิกฤตสาธารณสุข ด้วยการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินรวมกัน 1.5 ล้านล้านบาท อันที่จริง ช่วงเวลานี้ ควรจะเป็นช่วงเวลาของการถอนคันเร่ง ในส่วนที่รัฐบาลจะอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปรับลด ไม่ใช่กู้เงินเพิ่มผ่านการขาดดุลอย่างต่อเนื่อง พอกพูนจากเดิมที่เคยมีอยู่ จนทำให้ยอดคงค้างหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้น ในอัตราเร่ง ที่น่าเป็นห่วงที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านได้ดูแผนประมาณการทางด้านการคลัง3 ปีข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่า ตัวเลขอัตราส่วน หนี้สาธารณะ เมื่อเทียบกับ GDP มิได้ลดลง ตรงกันข้าม ร้อยละประมาณร้อยละ68ถึงร้อยละ69เมื่อเทียบกับ GDP ซึ่งแน่นอนไม่เกินเพดานที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนดไว้ร้อยละ70แต่ก็ต้องบอกว่าไม่มีแนวโน้ม ที่ตัวเลขนี้จะลดลงในอนาคตอันใกล้ การดำเนินนโยบายการคลังผ่านการทำงบประมาณขาดดุลเรื้อรัง และพอกพูนหนี้สาธารณะไปเรื่อยๆแบบนี้ อันตรายครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการใช้เงินดังกล่าว เป็นการกระตุ้นผ่านการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภค ซึ่งมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะกิจ และดำเนินการทางด้าน demand side แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการลงทุนและการผลิต ซึ่งเป็นการดำเนินการทางด้าน supply side ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคตมากกว่า แม้ว่าเรื่องนี้จะสามารถถกเถียงกันได้ว่าการดำเนินงานทางด้านการดำเนินการนโยบายเศรษฐกิจ ทางด้าน demand side จะนำมาซึ่งการ ดำเนินการทางด้าน supply side ในอนาคตได้ก็ตามที อันนี้ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยเช่นกัน ท่านประธานครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล จะมีความสลับซับซ้อน เพื่อลดความเสี่ยงทางด้านข้อกฎหมายในทางปฏิบัติอย่างที่ผมได้ลำดับความมาก่อนหน้านี้ แต่ผมก็อยากจะชื่นชมรัฐบาล ในการตัดสินใจ ที่ยอมใช้วิธีงบประมาณปกติ ในการใช้เงินทำโครงการนี้ ผ่านงบประมาณปี 2567 ผ่านงบประมาณปี 2568 เพื่อให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรวจสอบเพื่อความรอบคอบโดยไม่ใช้การเงินกึ่งการคลัง ที่ให้สถาบันการเงินของรัฐดำเนินการจ่ายเงินไปแทนก่อน และไม่ใช่เป็นการออกพระราชกำหนดกู้ยืมเงินมาใช้ในโครงการนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่านให้ความเห็นชอบงบประมาณที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ จะไม่มีความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังในอนาคต ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อไปก็คือ การดำเนินการโครงการนี้นอกจากประเด็นทางข้อกฎหมายซึ่งมีความสุ่มเสี่ยง ว่าจะขัดกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ ขัดกับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณรวมทั้งพระราชบัญญัติเงินคงคลังและพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ รวมทั้งรายละเอียดในภาคปฏิบัติที่อาจจะมีช่องว่างรูโหว่ ทำให้โครงการนี้ไม่ได้ผลเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้ ผมเข้าใจว่าในประเด็นนี้ท่านกรรมาธิการท่านอื่นๆก็คงได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ โดยสรุป ประเด็นข้อกฎหมาย ในการดำเนินนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นปัญหา อาจจะต้องส่งไปให้มีการตีความโดยองค์กรอิสระ ตามรัฐธรรมนูญในอนาคต แต่ผมคิดว่าประเด็นทางด้าน เศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองก็ควรให้ความสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผมขออนุญาตท่านประธานพูดถึงประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ โดยจะไม่รบกวนเวลาของที่ประชุมมาก ประการแรก ถ้าเราดูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ในช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงปี 2529 ถึง 2500 ประธานโทษครับ ปี 2520 ถึงปี 2529 ที่มีการลดค่าเงินบาท และช่วงปี 2540 ถึง 2542 ที่มีการลอยตัวค่าเงินบาท สิ่งที่ควรตระหนักก็คือ วิกฤตที่เกิดก่อนหน้านี้ มีความแตกต่าง ไปจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ที่อาจจะพัฒนากลายเป็นวิกฤตในอนาคตได้ ทั้งนี้เพราะ รากเหง้าของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องของหนี้ต่างประเทศภาครัฐ และหนี้ต่างประเทศภาคเอกชน จนทำให้ต้องมีการปรับระบบอัตราแลกเปลี่ยนด้วยการลดค่าเงินบาทในปี 2527 และการลอยตัวค่าเงินบาทในปี 2540 แต่สำหรับ คราวนี้ รากเหง้าของปัญหา เป็นเรื่องของหนี้สาธารณะ และหนี้ครัวเรือน ซึ่งเป็นเรื่องของเงินบาท ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินตราต่างประเทศ ที่สำคัญ เชื่อมโยงกับการบริหารทางด้านการเงินการคลังของรัฐโดยตรง ซึ่งต้องบอกว่า เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการจัดการปัญหาแบบนี้มาก่อน มาถึงตรงนี้ ผมอยากจะเสนอ ให้ทางการที่เกี่ยวข้อง ศึกษาบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซซึ่งกลายเป็นวิกฤตค่าเงินยูโรไปด้วย แม้ว่ารายละเอียด ของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกับบ้านเราในขณะนี้ แต่ความเหมือนที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็มองข้ามไม่ได้ ประเด็นที่สอง ถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปในงบประมาณที่จัดทำในอดีตปัจจุบันและในอนาคต ขณะนี้ เราจะเห็นตัวชี้วัดอันหนึ่ง ที่เป็นอันตรายซ่อนเร้นอยู่ นั่นก็คือ อัตราส่วนระหว่างรายจ่ายดอกเบี้ย เทียบกับรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปี ถ้าหากดูแบบคร่าวๆจะเห็นว่างบประมาณรายจ่ายปี 67 มีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ 346,000 ล้านบาทตัวเลขกลมๆนะครับ ในนี้เป็นการชำระคืนเงินต้น 118,000 ล้านบาท เป็นการชำระดอกเบี้ย 227,000 ล้านบาทหรือเท่ากับ8%ในขณะนี้งบประมาณที่เราทำเป็นการจ่ายดอกเบี้ย8%ของประมาณการที่เป็นรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปี ในขณะที่งบประมาณรายจ่ายปี 68 ซึ่งกำลังเสนอให้คณะกรรมาธิการพิจารณาอยู่นั้น มีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ 410,000 ล้านบาท เป็นการชำระคืนเงินต้น 150,000 ล้านบาท ชำระดอกเบี้ยอย่างเดียว 260,000 ล้านบาท หรือเท่ากับ9%สรุปแบบสั้นย่อก็คือ เราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีในงบประมาณรายจ่ายประจำปี เกือบเท่า10%ของรายได้ที่เราหามาได้ ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐ ต่ำกว่าความเป็นจริง ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นอันตราย ถ้าหากแนวโน้มยังมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ประเด็นที่3ถ้าหากมองตัวชี้วัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง คืออัตราส่วนระหว่างงบจ่ายลงทุนกับยอดขาดดุลงบประมาณ ในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าดูแบบคร่าวๆเราจะเห็นว่างบจ่ายลงทุนในงบประมาณปี 67 จำนวน 710,000 ล้านบาท ในขณะที่การขาดดุลงบประมาณ 693,000 ล้านบาท เช่นเดียวกับงบประมาณรายจ่ายปี 68 ซึ่งมีงบจ่ายลงทุน 98,000 ล้านบาท เทียบกับการขาดดุล 865,700 ล้านบาท แม้ว่างบจ่ายลงทุนดังกล่าวจะไม่น้อยกว่า20%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี และยังมียอดสูงกว่างบขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีก็ตามที แต่นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ ทั้งนี้เพราะ ยังไม่ต้องพูดถึงนิยามของงบจ่ายลงทุนของสำนักงบประมาณที่ยังมีข้อถกเถียงว่าเหมาะสมหรือไม่ เป็นการบิดเบือนเพื่อให้ตัวเลขงบจ่ายลงทุนสูงกว่าที่ควรจะเป็น และคำนวณงบจ่ายลงทุนที่นำโครงการ ร่วมทุนภาครัฐและเอกชนหรือโครงการ PPP บางรายการมารวมไว้ในงบจ่ายลงทุนอีกต่างหาก ความผิดปกติที่ชัดเจนมากก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณปี 2567 และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี 2567 ที่พวกเรากำลังพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้ เพราะเป็นการทำงบประมาณขาดดุลสูงที่สุด จนติดเพดานการทำงบประมาณขาดดุลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีปกติและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี 2567 ทำให้มียอดขาดดุลรวมกัน 805,000 ล้านบาท ในขณะที่เพดานที่จะขาดดุลได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั้นอยู่ที่ 815,000 ล้านบาท จะเห็นว่าเหลือเพดานที่จะขาดดุลได้เพียง 10,000 ล้านบาท นั่นเท่ากับว่าการใช้จ่ายงบประมาณแทบไม่เหลือช่องว่างให้ทำอะไรได้อีกต่อไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ เรื่องที่ผมกล่าวโดยสั้นย่อดังกล่าว ยังไม่รวมภาระทางการคลังในงบประมาณที่รัฐบาลต้องตั้งวงเงินจ่ายสมทบ ให้กับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.กองทุนประกันสังคมปกส.ที่ยังไม่ครบถ้วน ทั้งนี้ยังไม่รวมภาระการคลังนอกงบประมาณตาม มาตรา 28 ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง ที่มียอดคงค้างอยู่ในขณะนี้1 ล้านล้านบาท เช่นเดียวกัน มีภาระนอกงบประมาณซึ่งยังไม่มีการบริหารจัดการในขณะนี้อีก3ก้อนใหญ่ ก้อนที่1ภาระหนี้ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง 110,000 ล้านบาท ภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย 98,000 ล้านบาท ภาระหนี้สินของกองทุนประกันวินาศภัยที่มีภาระต้องจ่ายสินไหมทดแทนบริษัทประกันวินาศภัยที่ล้มละลายแล้วอีกไม่น้อยกว่าอีก 80,000 ล้านบาท นี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบิดเวลา ที่จะทำให้ภาคการคลังของรัฐ มีความอ่อนไหว จนสามารถพัฒนาเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ถ้าบริหารจัดการกันไม่ถูกต้อง ท่านประธานครับ ผมอยากเพิ่มเติมข้อมูลด้วยประสบการณ์จากประเทศอื่น ที่เคยประสบวิกฤตการคลังอย่างรุนแรง เป็นตัวอย่างให้เราเห็นบทเรียนและช่วยกันพิจารณาสักนิด เมื่อเกิดวิกฤตการคลังแล้ว เศรษฐกิจโดยรวมจะซบเซาซึมนาน อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต่ำต่อเนื่องและถึงขั้นติดลบ ราคาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หุ้นพันธบัตรและอื่นๆจะไม่ขยับปรับตัวขึ้นเพราะขาดแรงซื้อ การลงทุนใหม่จะไม่เกิดขึ้น และเมื่อต้องลงมือแก้ไขกันอย่างจริงจัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ การตัด ลด งบประมาณรายจ่ายประจำอย่างหนัก งบประมาณรายจ่ายประจำที่มีประสบการณ์จากชาติอื่นที่เขาประสบปัญหาทางด้านการคลังที่ต้องตัดอย่างรวดเร็วและรุนแรงประกอบไปด้วย เงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เงินอุดหนุนชดเชยสินค้าอุปโภคบริโภค เงินสมทบกองทุนต่างๆจะถูกตัดยอดลงมาอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันจะต้องมีการขึ้นภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ภาครัฐและอุดช่องว่างการขาดดุลงบประมาณด้วยการตัดลดงบประมาณรายจ่าย ในขณะที่การจ้างงานการผลิตการออมจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวาดภาพคร่าวๆและหวังว่า จะไม่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าหากเรา ดำเนินนโยบายการคลังไม่รอบคอบจนเกิดความผิดพลาด ส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างใหญ่หลวง ท่านประธานครับ ผมขอรบกวนเวลาที่ประชุมอีกเล็กน้อยนะครับ ผมอยากจะพูดถึงประเด็นการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต โดยขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ดังนี้ 1. โครงการนี้ เนื่องจากเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลในการแถลงนโยบายต่อ รัฐสภา ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการบริหารจัดการ ที่ดำเนินไปในลักษณะที่ นำเป้าหมาย มาสร้างความชอบธรรม ในวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ประเด็นที่สอง จะมากหรือน้อย ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่านี่เป็นนโยบายในการหาเสียง ก่อนการเลือกตั้ง ที่สร้างภาระทางการคลังในอนาคต และอาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐบาลในอนาคตใช้นโยบายการคลังแบบสุ่มเสี่ยงเช่นนี้ อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่าที่ผมอยากจะสรุป อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่านี้แต่ผมอยากจะขอสรุปสั้นๆเพียงแค่ว่า ด้วยเหตุนี้ เพื่อให้การดำเนินงานนโยบายดำเนินตามนโยบายด้วยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว ลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคต ผมจึงเสนอให้ลดวงเงินในงบประมาณรายจ่ายประจำเพิ่มเติมประจำปี 2567 จากเดิม 122,000 ล้าน เหลือเพียง 50,000 ล้าน และลดการขาดดุลจากเดิม 112,000 ล้าน เหลือเพียง 40,000 ล้านบาท การลดวงเงินและลดการขาดดุลดังกล่าวผมเชื่อว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับภาระทางการคลังที่ตึงตัวอยู่ในขณะนี้ แม้การเสนอขอลดปรับลดวงเงินดังกล่าวอาจจะไม่มากพอ จะทำให้ภาระทางการคลังลดลงอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ตามที ถ้าหากพิจารณาเชื่อมโยงว่าการขาดดุลงบประมาณในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 และ 2568 อยู่ในเกณฑ์ที่เกินกว่ามาตรฐานที่ยอมรับได้คือ3% เมื่อเทียบกับ GDP การขาดดุลงบประมาณแต่ละปีไม่เกิน3% ซึ่งปัจจุบันประมาณ4% เป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จำเป็นถ้าหากต้องการหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต ท่านประธานครับ แม้ว่าการลงมติให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่2และวาระที่3จะเป็นไปตามเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการที่ให้คงตามร่างเดิมเอาไว้ก็ตามที แต่ผมก็หวังว่าข้อสังเกตด้วยความห่วงใย ที่ผมลำดับความมาตามลำดับ จะทำให้เราตระหนักรู้ ถึงสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมอยากจะสรุปในตอนท้ายว่า ในขณะนี้ มีแนวคิดสำคัญ ต่อสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะนโยบายการคลัง ที่เชื่อมโยงกับงบประมาณรายจ่าย เชื่อมโยงกับหนี้สาธารณะ และเชื่อมโยงกับรายได้ภาครัฐในปัจจุบันและอนาคต หนึ่งในนั้นคือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ที่เรากำลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้ มีแนวคิดสองแบบด้วยกัน แบบแรก ถ้าหาก รัฐบาล ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ อย่างที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ และที่จะทำต่อไปในอนาคต แบบไม่รอบคอบรัดกุมมากพอ มีความสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตได้ แบบที่สอง ซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นความคิดของทางรัฐบาล คือเห็นว่า ถ้าหากรัฐบาล ไม่ดำเนินการนโยบายแบบที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้ จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต หรือมิฉะนั้นก็สามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ผมคงไม่ต้องบอกว่า ผมเห็นด้วยกับแนวทางไหน เรื่องการเงินการคลังและวิกฤตการเงินการคลังเป็นเรื่องใหญ่ ที่สำคัญ เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแก้ไขเรื่องนี้มาก่อน ถ้าหากเกิดวิกฤตดังกล่าวในอนาคต จะสร้างความลำบากให้กับพวกเรา มากเสียยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่เคยเกิดขึ้น2 ครั้งในอดีตที่ผ่านมา
อาจารย์อนุญาตสรุปแบบกระชับนะครับ
สรุปแล้วครับอีก2บรรทัด
ยังมีอีกหลายมาตราอาจารย์ครับ
ผมทีเดียวแล้วจบละทีเดียว ผมจึงหวังว่าท่านสมาชิก จะได้พิจารณาเรื่องการให้ความเห็นชอบร่างพระบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับนี้ ด้วยความรอบคอบ ใช้สติปัญญาเต็มพิกัด โดยคำนึงถึง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญขอบพระคุณครับ